ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
มาอีกแล้วพายุโซนร้อนนาลแก พายุลูกที่ ยี่สิบสอง เปิดเส้นทางพายุล่าสุดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาคาดการณ์เส้นทางของพายุรวมถึงในด้านของฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นวันสุดท้าย หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน บล็อกความชื้นเอาไว้ จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองลดลง และมาแทนที่ด้วยอากาศหนาวเย็น และกรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าจะเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพื้นที่ฝนในวันนี้ยังคงมีลักษณะของการกระจายตัวบางพื้นที่ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ภาคอีสาน ฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนภาคเหนือ ฝนมากหน่อยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนมากสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝั่งตะวันตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เนื่องจากมวลอากาศเย็นในช่วงนี้มีกำลังอ่อนลง จึงทำให้มีหมอกเข้ามาในตอนเช้ารวมถึงอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น แต่ยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในบางพื้นที่ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อย ในด้านของมวลอากาศเย็น เริ่มที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมพื้นที่ทะเลจีนใต้แล้วในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ โดยนะครับ ในด้านของบริเวณเส้นความอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโซปาสคาล ปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้ เวียดนามทางตอนบน ลาวทางตอนบน และค่อยๆแผ่ซึมลงมาปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน โดยจะเริ่มมีอากาศเย็นลง โดยจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนนะครับในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง สอง พฤศจิกายน ในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุมของบริเวณความอากาศสูง มวลอากาศเย็น หรือเส้นความอากาศสูงมวลอากาศเย็น ระหว่าง หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโซปาสคาล ที่ในวันพรุ่งนี้จะแผ่เข้ามาปกคลุมภาคเหนือทางตอนบนอีสานทางตอนบน เหนือตอนกลางอีสานทางตอนกลางก่อนนะครับ ส่วน curve ที่แผ่เข้ามาปกคลุม เห็นจะยืนลงชัดเจนนะครับ และยืนลงลึกบริเวณพื้นที่ระหว่างพื้นที่ประเทศลาว ประเทศไทย และเวียดนาม ประเทศไทยนี้เห็นจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ดังนั้นในช่วงแรกที่บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมถึงทะเลจีนใต้ในขณะนี้ จึงทำให้มีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบริเวณเทือกเขาอันนัมที่เป็นเทือกเขาสูงบริเวณพื้นที่ต่ำที่สุดของเทือกเขาอันนัมจึงทำให้มีลมหนาวหรือบริเวณความอากาศสูงมวลอากาศเย็นลมกระโชกแรงเข้ามาได้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรร้อยเอ็ด มหาสารคามสุรินทร์บุรีรัมย์ จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับตั้งแต่ในช่วงสายของวันนี้เป็นต้นไป ยาวเลยนะครับในช่วงแรกจนถึงสามสิบตุลาคม หลังจากนั้นสามสิบเอ็ดตุลาคมเป็นต้นไป ลมหนาวก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงนะครับ แต่ยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับจากมวลอากาศเย็นที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ในด้านของมวลเย็นที่แผ่เข้ามาปกคลุมในช่วงนี้เพิ่งถึงทะเลจีนใต้ จะแผ่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนในวันพรุ่งนี้ซึ่งนะครับในวันนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาจะทำให้พื้นที่ภาคเหนือมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ซึ่งนะครับจะเน้นส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากสุโขทัยและกำแพงเพชร รวมถึงยังคงมีอากาศเย็นและมีหมอกเข้ามาในตอนเช้า ซึ่งอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในวันพรุ่งนี้เช้า หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้ารวมถึงมีหมอกเข้ามาและอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสก่อนแต่ในช่วงนี้ยังคงมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในวันพรุ่งนี้โดยจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครและนครปฐมอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เน้นจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด จะมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่บางเขตบางพื้นที่และมีหมอกบางเข้ามาในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เน้นบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส โดยกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมาก จากประกาศแจ้งเตือนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยง หกนาฬิกาของวันนี้จนถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ ส่วนนะครับในด้านของภารกิจการติดตาม เส้นทางของพายุ พายุโซนร้อนนาลแก พายุลูกที่ ยี่สิบสอง ในปีนี้ ล่าสุดในขณะนี้พิกัดอยู่ที่ละติจูด สิบสองจุดหนึ่ง องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดสี่ องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ เจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุลูกนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มุ่งหน้า เคลื่อนตัวเข้าสู่ฟิลิปปินส์ทางตอนกลาง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และหลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเคลื่อนสู่ทะเลจีนใต้ทางตอนบน มุ่งหน้าประเทศจีนทางตอนใต้ต่อไป และคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณเกาะไหหลำ และจะสลายตัวบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำต่อไปนะครับ ซึ่งพายุลูกนี้ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่ประเทศไทยแต่อย่างใด แต่จะทำให้ลมหนาวเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยในระยะเวลาดังกล่าวนะครับ จากลมหนาวที่มาดักจับในด้านของพายุ จึงทำให้พายุอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะเป็นด่านหน้านะครับ ในด้านของการดักจับพายุจึงทำให้อ่อนกำลังลง และสลายตัวอย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะครับในด้านของพื้นที่ฝน ยี่สิบแปด ตุลาคมในวันนี้ ยังคงมีเก็บตกในบางพื้นที่ของบริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีฝนมากหน่อยนะครับ มากกว่าพื้นที่อื่นบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ส่วนภาคใต้ในวันนี้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ทางตอนกลาง ดังนั้นนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกจึงมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่นะครับส่วนฝั่งตะวันตกฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ขอให้ระวังฝนตกหนักที่จะเข้ามานะครับพื้นที่ภาคใต้จากนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมเป็นต้นไปจนถึง สอง พฤศจิกายนลมหนาวกำลังปานกลางจะแผ่ลงมาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ดังนั้นในช่วงแรกนะครับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลมกระโชกแรงเข้ามาตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดมุกดาหารยันอุบลราชธานีดังนั้นนะครับขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง หลังจากลมหนาวลงมานะครับในช่วงแรกหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสก่อนที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและหลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกในระยะต่อไป หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ